แต่ว่าชีวิตที่อยู่ไม่ถึง100 ปีเนี่ย เราจะอยู่อย่างไร ที่ไม่เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ทั้งหมด โดยการศึกษาเรียนรู้คำสอนของพุทธก็ผ่านกิจกรรมต่างๆ ศึกษาไปปฏิบัติไปทำกิจกรรมไป สงเคราะห์กันไป เรียกว่าศึกษาและสงเคราะห์ไปพร้อมๆกัน ในช่วงเวลาของชีวิตที่มีลมหายใจยังไม่ตายนี่แหละ เกิดมาถ้าไม่ได้ศึกษาธรรมะและไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง เกี่ยวกับการสงเคราะห์ก้อนทุกข์ของตนของท่าน ของทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกัน ในการเกิดมานี้ก็จะมีโทษ ถ้าจะให้เป็นประโยชน์ ก็คือต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องของตัวเอง และทำการสงเคราะห์โดยการทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะโยมนะ หน้าที่ที่เราทำเราต้องทำไม่ทำไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของการบริหาร ชีวิตบริหารก้อนทุกข์นี้ นั่นแหละการทำหน้าที่นะโยมท่านก็ให้เว้นจากการทำความชั่ว แล้วก็ให้ทำความดี ในหน้าที่ต้องเป็นความดี ไม่มีความชั่ว แล้วก็ให้รู้ที่จิตด้วย ว่าสิ่งที่เราทำนี้ มีคุณมีประโยชน์อย่างไร นะเราเว้นได้นั้นเราก็จะปราศจากโทษอย่างไร จิตใจของเราต้องมีสติมีปัญญาพิจารณา อย่างสม่ำเสมอโยมนะ วันนี้วันมาฆบูชาก็หลวงพ่อไม่พูดเยอะในตอนเช้า เดี๋ยวสักครู่จะใส่บาตรโยม ก็ให้เราจำหลักสำคัญสำคัญไว้ซึ่งเป็น หัวใจของพระพุทธศาสนา นะก็คือหนึ่งพระพุทธเจ้าสอนให้เว้นจากความชั่วนะ สองพระพุทธเจ้าสอนให้ทำความดี สามพระองค์สอนให้ทำจิตทำใจนี้ให้หมดกิเลส อย่ายึดมั่นถือมั่นสิ่งทั้งปวง ใครทำได้คนนั้นก็จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะอย่าง ไม่ทุกข์ทั้งที่อยู่กับปัญหาอยู่กับก้อนทุกข์อยู่กับการแก้ปัญหา แต่มันจะไม่วุ่นวายใจ ยอมหน้าที่ก็ทำไปตามเหตุตามปัจจัยที่จะพึงกระทำได้ บาปก็ไม่มีนะบุญก็เยอะ แถมจิตใจก็ดีงามอีกต่างหาก ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นสิ่งไรๆสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับทำใจให้ว่างโยม แค่นี้ชีวิตก็สมบูรณ์แล้วนะไม่จำเป็นต้องมีเงินร้อยล้านพันล้านก็ได้ ในขณะที่คนมีเงินร้อยล้านพันล้านบางคนติดคุกก็มี บางคนก็หนีหัวซุกหัวซุนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ได้ บางคนก็เครียดจัด โยมนะอยู่ไม่เป็นสุขโยมก็ดูเอา ถ้าเรามีธรรมะโยมเราก็สบายแล้วธรรมะจะช่วยให้เราอยู่อย่างสงบเย็น ตามคำสอนพระพุทธเจ้านะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะได้กล่าวคำถวายทาน นะถวายทานเสร็จก็จะออกไป ตั้งแถวนะบิณฑบาตนะพระจะไปบิณฑบาตโยมก็จะได้ไปใส่บาตรกัน สำหรับคนที่เตรียมของใส่บาตรไว้ นะ สักครู่เราก็ได้ทำวัดสวดมนต์สมาทานศีลเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็ให้ทานนะโยมนะให้ทานฟังธรรมก็วันนี้ก็คงจะได้ฟังกันอย่างถึงใจอยู่ เดี๋ยวตอนค่ำก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาคนไหนสนใจก็ อยู่ฟังธรรมตอนค่ำคืนหนึ่งคืนนี้ ที่สำคัญก็คือ ระวังนะโยมนะตอนนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่ก็ต้อง ปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขด้วย อยู่ใกล้กันเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นกลุ่มเสี่ยงบ้างก็พยายามสวมแมส ล้างมือสวมแมสเนี่ยแหละเว้นระยะห่างก็คงยากอยู่ในการที่ระหว่างที่เราทำกิจกรรมนะ แต่ก็ให้ตั้งใจรักษามาตรการเกี่ยวกับสาธารณสุขให้มากที่สุด ที่ทำได้ก็คือสวมแมสเนี่ยโยมนะเดี๋ยวจะไปบิณฑบาตแล้วก็ให้สวมแมสกันทุกคนเด้อ ต่อไปจะได้กล่าวคำถวายทานนะแล้วเราก็จะได้ไปใส่บาตรกันขอเรียนเชิญอาจารย์เมฆนำกล่าวถวายทานนะ
ค่ะขอเรียนเชิญทุกๆท่านตั้งใจ กล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกันนะคะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ